เฮ้ยเฮ้ยโอ้ อยู่
อยู่ไหม
อยู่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 
ไหม
ห้า
เอาชาวบ้านดูช่วย
ตรงไหนอีกอาจารย์ อาจารย์
รูปแป้งอีก
ทาหน้าทาหน้า
สาธุ
สาธุ
เอาตรงไหนดี
เล็งละเล็ง
เล็งละเล็งละ เล็งละอาจารย์เล็งละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ อยู่
อยู่ไหม
อยู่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 
ไหม
ตรงไหนนี่ อยู่ อยู่ เฮ้ย
เอา เดี๋ยวอาจารย์ป้อม ดูเลขก่อน
มันกักด้วย
เห็น แล้วชัดเจน ชัด เออ
เลขอะไรเนาะไงนี่
ครับ อืมเลขอะไรเฮ้ย เลขอะไรอาจารย์ มาดูมาดูมาดูตัวนี้เห็นชัดเจน
ตาบดีดอกอาจารย์เอ้ยเบิ่งให้แน่
เอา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 ไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
ให้มันชัด
อีกที่หนึ่งให้มันชัดๆเลยเอา เอาสาธุเอาสาธุสาธุปุ๊บปุ๊บอู้ อยู่อยู่อยู่ เอาให้อยู่นะครับเอาให้อยู่นะ เฮ้ย ชัดเจนไหมอาจารย์
เล็งคักแท้
ห้า
เอาชาวบ้านดูช่วยเอา ดูเลขอะไรเอา
ให้ส่องให้ดูใกล้ๆนะตรงไหน ตรงไหนครับ
เอาเขียน
อาจารย์
เขียนละเขียนละ
เขียนให้เขียนให้เลยเอา บางคนก็มองไม่เห็นอาจารย์
เขียนเลย
ไหนอยู่ตรงไหนชี้ให้ ตัวเดียวกันนี่
ตัวเดียวกันเอา
สี่หนึ่ง
จำแล้ว เรนูกัดเรียบสาวแต่ว่ามือเคยมาปล้าง
สรุปเลขงวดนี้ มีอาจารย์ป้อมให้แค่นี้นะครับตรงไหนอาจารย์ชี้เขาดูหน่อย
แปด
อยู่ตรงไหน
นะครับเลขตัวนี้
อยู่ตรงนั้นอ๋อ
ตรงนั้นแหละ
ตรง
ใช่เลขแปด
ข้างคุดตรงข้างคุด
ไอ้เคยแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
อันนี้เลขเจ็ดข้างล่างอ่ะ
แปดเจ็ด